เป็นซ้ำมาประมาณแบบสี่รอบแล้วอะ
มันจะจางลงภายในเจ็ดวันต้องลองตัวนี้ดู ตัวนี้ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะคะ
สิวยุบแล้วเฮ้ยเป็นแบบเป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากค่ะทุกคน
ที่ใช้ตัวยันฮีก็คือน้องแห้งแบบพร้อมสะกิดออกมาก
ตัวเนี้ยดีถึงขั้นว่าเตยจะไปซื้อที่เป็นตัวหลอดประมาณสามร้อยกว่าบาทมั้ง
Good morning ค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเตยเพิ่งตื่นเลยนะคะหน้ายังจะแบบบวมๆอยู่เลยนะคะจากเมื่อวานที่เตยไปเซเว่นใช่ไหมคะทุกคนแล้วก็ได้ไปซื้อสามตัวนี้มาเพราะว่าเตยเป็นสิวนะคะแล้วเพื่อนก็แนะนำมาแล้วเตยจะให้ดูสิวก่อน เตยชอบเป็นสิวที่มันอุดตันแบบนี้ทุกคนเนี่ยค่ะแล้วตรงเนี้ยมันเป็นซ้ำมาประมาณแบบสี่รอบแล้วอะ เออคือมันจะขึ้นจุดพวกเนี้ยซ้ำๆซ้ำๆบางทีที่เราก็พยายามแบบรักษาความสะอาดใช้ครีมนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ไม่หายใช่ไหมเออแล้วก็เนี่ยจะมีตรงนี้นะคะที่เป็นรอยจุดด่างดำตัวเนี้ยเตยเป็นมาประมาณแบบสัก เดือนเดือนกว่าๆได้แล้วด้วยนะแล้วมันก็ไม่ยอมหายสักทีนะคะแล้วตอนนี้เป็นจุดที่สองแล้วตรงนี้สิวมันแห้งแล้วเว้ยแต่ว่ามันยังไม่หายดูดิเป็นจุดดำสองจุดแล้วนะคะเตยก็เลยแบบถามเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนแนะนำสามตัวนี้มานะคะในเซเว่นตัวแรกอะให้เตยลองใช้เป็นตัวของยันฮีดูนะคะมันเป็นสูตรสยบสิวทุกปัญหานะของยันฮีบอกว่าเป็นครีมแต้มสิวนะจ๊ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะพอใจสิวอักเสบยุบลดการอุดตันของสิวสิวแห้งยุบเร็วเนาะเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงหน้านะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวแต่เตยเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาสิวมากเพิ่งจะมาเป็นช่วงหลังๆไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะแบบนอนดึกหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ให้แต้มไปก่อนนะคะที่สิวแล้วพอสิวมันแบบมันปูดออกมาแล้วอะเราก็ค่อยบีบกดมันออกใช่ปะแล้วก็ค่อยทาด้วยตัวนี้ค่ะเลซัมเอ้ยเลซัม เซรั่มเกาหลีนะคะของ Acne b s i l i c นะคะโอเคมาหน้าซองก็คือจะเขียนว่าสิวเกิดซ้ำแก้ยากรอยดำจากสิวดูจางลงในเจ็ดวันนะคะคือตัวนี้หลังจากที่สิวมันหายแล้วอะเพื่อนบอกว่าพอบีบออกมาแล้วใช่ปะก็ให้เอาตัวนี้ทาซ้ำเข้าไปนะคะแล้วสิวมันจะแห้งไอ้ตรงที่มันเป็นแบบพอเราบีบแล้วมันจะมีความแบบเป็นน้ำน้ำสิวใช่ไหมแล้วมันจะมีความแบบตุงๆอยู่อะก็ให้ทาตัวนี้แล้วสิวมันจะแห้งยุบลงไป พอหิวสิวแห้งแล้วเสร็จแล้วอะเซรั่มบูทคูณเจ็ดตัวนี้นะคะตัวนี้เพื่อนจะบอกว่ารอยสิวมันจะหายแต่ว่ารอยสิวหายเนี่ยเดี๋ยวเตยจะลองกับตัวนี้ตัวนี้เตยจะลองให้ทุกคนดูกับตรงนี้นะคะคือจะได้รู้เลยเพราะว่าตรงนี้สิวแห้งแล้วเดี๋ยววันนี้เตยจะลองใช้เป็นวันแรกนะคะ ตอนนี้นะคะเตยก็ซับหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือหน้าแบบสดๆเลยนะคะ ยันฮีแต้มสิวตรงนี้นะที่มันปูดๆอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเตยกดอ่ะมันจะ มันจะขึ้นเยอะกว่าเดิมอะทุกคนเลยก็ไม่กล้ากดนะคะ
ค่ะเห็นไหมว่านี่ มันเป็นรอยนะคะตรงแก้มแต่มันเป็นรอยด่างดำเฉยๆเพราะว่าเคยเป็นสิวก่อนหน้านี้แล้วแบบ มันขึ้นแล้วมันก็ยุบไปนะคะอันนี้เดี๋ยวเตยจะไม่ได้ใช้เป็นตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันทำให้สิวแห้งใช่ปะ เตยจะใช้เป็นตัว Clear Nose เลยแล้วกันเนาะ น้ำมันจะเป็นแบบขุ่นๆเลย อืม อีกครั้งนึงโอ้ยไป ไม่เป็นไรค่ะมีคอลลาเจนวิตามินอีแล้วก็ซากุระญี่ปุ่นนะคะวิธีใช้บอกว่าทา Clear Nose Acne Care Solution Serum ให้ทั่วใบหน้าและลำคออ๋อที่เป็นสิวเพื่อลดรอยสิวควรใช้เป็นประจำอย่างน้อยวันละสองครั้งหรือตามต้องการพรุ่งนี้มาทาให้ดูใหม่อีกรอบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจางลงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแต้มเป็นวันที่สองนะคะ แต้มไปเลย โบ๊ะ ตอนเวลาแต้มเตยก็รู้สึกแบบเหมือนมันแบบกัดๆนิดนึงเหมือนกันนะแต่ไม่ได้แสบแสบอะไรนะแต่แค่มีความรู้สึกว่าแบบจึ๊กๆอะนิดนึง Day สองผ่านไปค่ะเดี๋ยวเราดู Day สามนะคะ สวัสดีเช้าวันที่สามค่ะทุกคนอ้าวันนี้สิวยุบแล้วเฮ้ยมันแบบ เป็นอะไรที่น่าแปลกใจมากค่ะทุกคน มันยุบแบบ ยุบเลยอ่ะวันเนี้ย คือเมื่อวานวันที่สองอ่ะมันยังนูนอยู่เลยอ่ะวันนี้วันที่สามคือมันยุบแล้วค่ะทุกคนดูนะเดี๋ยวเตยจะไปล้างหน้าแล้วจะเอาให้ดูอีกทีนึงแป๊บนึงค่ะ ดีขึ้นมากทุกคนมันยุบจนแทบจะหายไปเลยดูดิ happy อ่ะเฮ้ยคือดีไปชอบมากชอบมากทุกคนค่ะคือมันเริ่มจะเป็นสิวที่หัวแห้งๆแล้วเริ่มที่จะแบบสะกิดได้แล้วอะแต่แต่จะยังไม่สะกิดนะเดี๋ยวจะลองทาอีกสักวันหนึ่งเป็นวันที่สี่นะคะดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเผื่อมันจะแบบเป็นหัวที่นี่กว่านี้ที่ที่แห้งกว่านี้สะกิดได้เลยหรือมันออกเองอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบลดการเป็นรอยด้วยจะได้แบบไม่ไม่เป็นรอยแดงอะไรเงี้ยเผื่อบางทีมันยังแบบไม่สุดอะแล้วเดี๋ยวมันจะอักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมส่วนรอยดำสองข้างเตยรู้สึกว่ามีความจางลงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะถึงขั้นที่จะแบบว้าวถึงขั้นแบบตรงเนี้ยตอนนี้รู้สึกว่าว้าวกว่าว่ามันแบบเฮ้ยมัน Amazing ว่ะราคาแบบไม่กี่บาทอะราคาสี่สิบห้าห้าสิบบาทนะคะเออแต่แบบ สิวหายในสามวันเด้อดู
ฮัลโหล สวัสดีเช้าวันที่เจ็ด เอ้ย เช้าวันที่สี่ทำไมใจร้อนขนาดนี้ <laughs> เช้าวันที่สี่นะคะทุกคนวันนี้ happy มากเพราะว่าน้องสิวของเตยลดลงไปเยอะมากนะคะ ที่ใช้ตัวเย็นฮีก็คือน้องแห้งแบบพร้อมสะกิดออกมากดีดูพร้อมสะกิดมาก แต่ว่าตัวเอ่อ Clear Nose ที่เตยใช้นะคะตัวนี้ ที่เอามาแต้มตรงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะ ก็คือแบบจางลงไหมจางลง แต่ว่าไม่เยอะนะคะ รู้สึกว่า อืม ยังแบบยังคงเหมือนเดิมอะเออ แล้วความแตกต่างของแบบถามว่าทำไมถึงแบบ love ยันฮีตอนนี้นะ ตอนนี้ love ยันฮีแล้วนะ เพราะว่า นี่นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับใบหน้าก็คือเตยอะไม่เคยแบบไปรังแกน้องสองจุดนี้เลยนะ คือตอนที่นางเกิดขึ้นน่ะนางเป็นสิวอักเสบแดงๆใช่ปะแล้วเราก็ปล่อยนางไปค่ะ เราไม่เคยไปแคะแกะเกาหรือบีบอะไรนางสองจุดนี้เลย แล้วคือดูสิ่งที่นางตอบแทนเตยมาสิคะ นางเป็นจุดสองจุดแบบ น่ารักมาก แตกต่างกับตัวนี้ค่ะ ที่เราพยายามหาครีมมาทานะคะ และน้องอ่ะ ค่อยๆแคบลงแคบลงนะคะ เออแบบตอนทารู้สึกว่ามีความแบบ จิ๊ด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 นิดนึงใช่ไหมเออ แล้วมันก็จะแบบมีรอยลอกบริเวณหัวสิวนะคะ แล้วนางก็ค่อยๆแห้ง ค่อยๆแห้ง ซึ่งก็เป็นไปตามดังคำที่เพื่อนเตยเคลมมานะคะ ถือว่าผ่านเนาะ เออ แต่แต่แต่อีตัวเนี้ยคือไม่ได้ไปทำอะไร แต่คือดูดิ เป็นรอยหนักกว่าตรงนี้อีก คือสมควรจะหาอะไรทาตั้งแต่ทีแรกแล้วค่ะ แต่ด้วยความที่แบบเป็นคนไม่ค่อยเป็นสิวไง เป็นแล้วก็คิดว่าแบบ เออแล้วคงหายตามธรรมชาติแหละ โลกสวยไหม <laughs> แต่สุดท้ายเป็นไงเลยคะ โอ้โห รู้เรื่องนะคะอ่ะเดี๋ยวเตยขอแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงยันฮีตัวนี้นะคะ ที่นางบอกว่าแบบพอใจสิวอักเสบยุบไหมยุบนะ <coughs> เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นเสียงแบบแหบนิดนึงนะคะ ตายังบวมอยู่เลย แล้วก็ลดการอุดตันของสิวนะคะ สิวแห้งยุบเร็ววันนี้ก็คือแบบที่เคลมมาก็คือดีนะ เออ สินค้าคุณภาพจากโรงพยาบาลยันฮีเลยทีเดียวเลยจ้ะ ทาบางๆ แต่เตยไม่ค่อยทาบางนะ ตัวเตยเตยแบบโป๊ะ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 เลยอะเออ เฮ้ย อันนี้ไปไปตำไปตำจริงๆนะเนี่ย อันนี้คือดีกว่า เลิศชนะเลิศค่ะ ตอนนี้ชนะเลิศ แต่ตรงเนี้ยเตยรู้สึกว่า Clear Nose ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่ทุกคน แต่เดี๋ยวเตยจะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Rojukiss Acne Spotless Serum นะ เขาบอกว่ารอยสิวน่ะ มันจะจางลงภายใน เจ็ด วัน ต้องลองตัวนี้ดู ตัวนี้ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ตัวของ Rojukiss จะคล้ายๆกับของตัว จะคล้ายๆกับ Clear Nose นะคะ มีความแบบขุ่นนิดๆ ขุ่นๆ ใสๆ นะคะ คล้ายๆ Clear Nose แต่ถ้าเกิดว่ามันดีอย่างน้อยก็สัก สามสี่ วันก็น่าจะเห็นผลแล้วแหละ อืม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยจะมาอัปเดตสิวให้ดูนะคะ หลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณเจ็ดวันนะคะ จริงๆเตยทดสอบมากกว่าเจ็ดวันด้วยนะ เพราะว่าเตยอ่ะติดไปทำงานแล้วคราวนี้มันเป็นสิวมากขึ้นกว่าเดิมใช่ปะเออแล้วคราวเนี้ย เตยจะบอกว่าตัวที่ใช้ดีที่สุดอะค่ะมันผิดคาดมากทุกคนก็คืออ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนนะคะเตยใช้ทั้งหมดสามตัวด้วยกันใช่ปะคะจะมีตัวตัวแรกเลยก็คือตัวเอ่อ Rojukiss ค่ะตัวที่สองก็คือจะเป็นยันฮีและตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว Clear Nose นะคะไล่ตั้งแต่ตัวที่ดีน้อยสุดก่อนสำหรับเตยนะดีน้อยสุดก่อนก็คือจะเป็นตัว Clear Nose นะคะเพราะตัวนี้เตยรู้สึกว่าใช้แล้วกลางๆไม่ไม่แย่แต่ก็ไม่ถึงกับขั้นหายอาจจะต้องใช้นานหน่อยซึ่งเตยรู้สึกว่าเวลาในการทดลองมันมันน้อยนะคะเตยก็เลยแบบเออเอาไว้ก่อนดีกว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าตกไปนะคะส่วนตัวยันฮีสำหรับเตยถือว่าดีมากในระยะแรกๆเพราะว่าพอใช้ไปแล้วอะค่ะคือมันหายภายใน สามสี่ วันเนี่ยคือหายเลยแต่ว่า
มันทำให้ผิวหน้าเตยแห้งมากแล้วมันกลายเป็นแบบเวลาแต่งหน้าแล้วคือมันมันเห็นว่าหน้าเราแห้งอ่ะเออมันขึ้นเป็นรอยใช่ป่ะคะทุกคนเตยก็เลยแบบเลิกใช้เลยเพราะว่าเตยต้องหยุดใช้ไปแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะเออแล้วก็ตัวนี้เตยถือว่าแรงไปสำหรับหน้าเตยนะอืมสิวหายเร็วยุบเร็วจริงค่ะแต่ว่าแรงไปมันกัดหน้าจนแบบมันกลายเป็นรอยย่นๆเหี่ยวๆเลยอ่ะเออแล้วเตยต้องฟื้นฟูหน้าก่อนแล้วค่อยกลับมาลองใช้ตัวสุดท้ายค่ะเป็นตัวนี้เลยก็คือ Rojukiss นะคะตัวเนี้ยดีถึงขั้นว่าเตยจะไปซื้อที่เป็นตัวหลอดที่มันเป็นแบบ ตัวอย่างเงี้ยเลยอะหลอดแบบนี้เลยนะคะหลอดฉีดยาแบบเนี้ยประมาณสามร้อยกว่าบาทมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเออ เนี่ยถึงขั้นที่แบบดีไม่ดีอะตัดเลยอะ <laughs> ตัดแล้วควันข้างในทาเออคือว่าตัวเนี้ยค่ะถามว่ามันดียังไงตัวนี้สำหรับเตยนะใช้แล้วอะคือที่แรกเพื่อนที่เพื่อนจากที่เพื่อนเคมาใช่ป่ะว่ามันช่วยแค่เรื่องริ้วรอยแต่เตยรู้สึกว่ามันช่วยทำให้สิวยุบด้วยยุบเร็วมากทุกคนสมมติว่าสิวขึ้นวันนี้ถ้าเกิดเป็นสิวอักเสบพอทาไปแล้วมันจะขึ้นหัวกัดหนองอะค่ะแล้วมันก็จะค่อยๆแห้งเป็นสิวหัวแข็งๆให้เราให้เราบีบออกแล้วเราก็ทาตัวเนี้ยซ้ำเข้าไปอีกสิวมันจะยุบลงแล้วก็แห้งแล้วรอยก็จะค่อยๆจางหายไปถ้าทุกคนสังเกตว่า สองข้างเนี้ยค่ะเห็นปะสองข้างเนี้ยของเตยหายไปแล้วนะรอยจุดสองข้างอะจำได้ปะคะจากคลิปแรกอะคือหายไปแล้วคือเตยทาตัวนี้ตัวเดียวเลยเนาะเพราะว่าหลังจากที่เตยทดสอบอะค่ะคือตรงเนี้ยมันจะมีแบบว่ารอยสิวด้วยใช่ปะคือเตยก็แบบทาเป็นตัวนี้ตัวเดียวไปเลยดูซิว่ามันจะช่วยไหมอะไรเงี้ยสรุปช่วยนะสิวอุดตันที่กำลังจะเกิดขึ้นจากแบบพวกสิวผดสิวร้อนอะไรเงี้ยคือหายไปเลยทุกคนตัวเนี้ยคือดีมาก แนะนำนะคะเดี๋ยวเตยจะไปซื้อแบบหลอดแหละอืมอันนี้เตยใช้แบบประมาณสามซองได้แล้วอะจนคิดว่าแบบควรจะซื้อแบบหลอดสักทีสรุปให้เลยนะคะก็คือว่า สำหรับผิวหน้าเตยนะสำหรับผิวหน้าเตยนะคะเตยรู้สึกว่า Rojukiss คือหนึ่งในใจแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ตัวเบาๆเอาไม่อยู่อาจจะต้องเป็นตัวนี้นะคะแต่ซึ่งตัวนี้เตยไม่แนะนำว่าให้ใช้แบบติดต่อกันนานๆเพราะว่ามันแรงมากเนาะเออสำหรับเตยนะคะสิวลดจริงแต่ว่าแรงมากส่วนตัว Clear Nose ก็อย่างที่บอกก็คือกลางๆไม่ค่อยแบบ ได้ผลเท่าไหร่สำหรับเตยนะคะอืมก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าใครเราเคยใช้ตัวไหนแล้วแบบมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ ลองคอมเมนต์กันได้นะคะเพราะสภาพผิวหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะต้องบอกกันว่ามันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครใช้อาจจะได้แบบผลที่แตกต่างกันก็ก็คอมเมนต์กันได้นะคะว่าเออเราใช้แล้วมันรู้สึกยังไงเนาะแต่ถ้าสำหรับเตยก็คือผลมันเป็นประมาณนี้นะคะพวกแบบจุดด่างดำก็คือหายไปเลยนะดีมากดีต่อใจมากคืออันนี้เตยพกไปเลยเวลาเตยไปนอนข้างนอกนอนแบบไปทำธุระต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคือเตยก็พกเลยนะคะใช้ได้ดีมาก ก็อย่าลืมนะคะวันนี้ถือว่าจบการรีวิวไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย